อินโทร เป็น โอ้ ปมปะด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 ม ก็ยินดีต้อนรับสู่โปรเจกต์ซีรีส์เบนเทนมายคราฟ ตอนนั้น โอ้ อยากเข้ามาแล้วมึงแกไว้ ไปบ่ รีบดีแล้ว ไม่ นั่นใครนะ คุณครับผมไอ้ ป่านนี้ไฟไหม้หมดแล้ว โอ้ โอ้ยโดนวันพันแมนเฉยเลยผม จะ ไม่ต้องรีบดีไปซะแล้วเฮ้ย ไปไกลสุดเลยเฮ้ย
นี่คือกระโปรง
โอ้
ที่จะใช้ผม อย่างละหนึ่ง แล้วก็พี่
2 ชั่วโมงต่อมา
pattern ชุดไทยที่ทำเสร็จแล้วใช่ไหม
2 ชั่วโมงต่อมา โอ้ย มันอะไรเนี่ยโอ้ยต่อเอาตัวหน่อย มันคืออะไรเนี่ย มันนึงนะ ทำไม ใส่ไม่ได้เหรอเนี่ยโอ้ย ใส่สิ มันคืออะไรเนี่ย ลองใส่ดิ ทำไมใส่ไม่ได้เนี่ย โอ้ย โอ้ยอะไรเนี่ย มันคืออะไรทำไมมันมีพวกอะไรโอ้ย มันมีเอเลี่ยนอะไรเต็มเลยเนี่ย เหตุการณ์นี้มันเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวโอ๊ย แป๊บนึงนะ ไปดิ เฮ้ย เอาไป แต่ครับ มันเรื่องตรงไหนเฮ้ยแก ไม่ได้แล้ว ฉันกลายเป็นตัวอะไร มาเห็นตัวฉันด้วย คืออะไรเนี่ย เฮ้ย ออก คาราหมดแล้วเหรอ มันกาบ้าอะไรเนี่ย ถอดยังไงก็ถอดไม่ออก ถอดยังไงก็ถอดไม่ออก วันนี้ถอดจากตรงนี้ได้ไหมไม่ได้ มันแปลงร่างได้แค่นี้ แต่ชาร์จแบตเตอรี่นานชะมัด โถ่ยแก น้อยคนนี้มีนามว่า เคนเทน เอ้ย เมน เบรนเทน ที่เราจะมา เล่นในวันนี้ก็คือมอด เบนเทนนั่นเองครับ ใช่ครับ แป๊บนึง สิ่งที่ผมแปลงไปน่าจะเป็นวูไปตัวอย่าง ผมแปลงร่างเป็นไดมอนด์เฮดก่อน พลังของไดมอนด์เฮดนะครับ โอ้โห เน็ตผมกากเกินไปแค่เห็นโมเดลนะ หมดเบนเทนนะครับ แล้วก็มีการหมดพลังเรียบร้อย แบตเตอรี่ก็กลับมาศูนย์เหมือนเดิม นะครับ อันนี้ผมรีวิวคร่าวๆนะ ก็ฟุบ โอเค ตอนนี้ นี่ก็มีประมาณนี้สำหรับตอนแรกของ เบรนเทน ไม่ใช่เบนเทน แต่เป็นเบรน ตัว รอเรือ รอเรือ จากเบนเทนสู่เบรนเทน มีรอเรือเข้ามาด้วย เบรนเทนนะครับ โอเค จบคลิป